สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอย Family ค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มก็ได้นำนะคะ ผลไม้2โต๊ะนะคะ อ้อยอีก4มัดนะคะ มาให้กับน้องนะคะ น้องกองเงินนะคะ กับน้องตุ้มทองนะคะ โดยนะคะ น้องควานบิ๊กนะคะ จะเป็นผู้นำอาหารไปให้น้องนะคะ เพราะว่าน้องเข้าได้ทั้งสองเชือกเอามาเลยลูก เดี๋ยวจะให้นะคะ น้องบิ๊กนะคะนำผลไม้นะคะ มาเสิร์ฟให้ น้องนะคะ กองเงินก่อนนะคะกองเงินทองบอกไอ้ทองบอก เพียงลิ้นนะ โอ้ยรู้จังเลยนะคะเห็นผลไม้มาโอ้โห นางกินเองได้พี่บีท <laughs> อร่อยใหญ่เลยนะคะไม่ต้องเรียกเลยนะคะไม่ต้องเรียกเลยนะคะอ่ะเอาไปเสิร์ฟอีกลูก ของคีสักคลิงตอกคลิงมันยังของคีสักคลิงตอกคลิงมันยังนะ อ่ะ นี่นะคะอร่อยใหญ่เลย ไม่ต้องเรียกเลยนะคะเห็นพี่บีทถือผลไม้มานางหันหลังกลับเลยนะคะ จากที่เมื่อกี้นะคะหันหลังให้กล้องนะคะหันหลังให้คุณแม่นะคะ เหอะอร่อยไหมคะเดี๋ยวตบท้ายด้วยอ้อยหวานๆนะคะจะแบ่งให้เชือกละ2มัดนะคะจะแบ่งให้เชือกละ2มัดนะคะเหอะชิวๆหวานๆเลยนะคะ วันนี้มาป้อนค่ำหน่อยนะคะเนื่องด้วยคุณแม่มีธุระนะคะ โอ้ วิ่งวุ่นอีกแล้ววันนี้ทั้งวันเลยนะคะ แต่ก็ยังเอามาป้อนให้กับน้องนะคะผลไม้ของเราก็จะมี4อย่าง4ชนิดนะคะมีแตงโมมีกล้วยมีมันแก้วมีแตงกวานะคะอ่ะ นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องนะคะพี่บีทนะคะเอามาเสิร์ฟให้ น้องนะคะ ตุ้มทองด้วยนะคะจ้าก่อนจ้าไหมพี่บีทจ้าไหม จ้าไม่ทันแล้วนะคะ <laughs> จ้าไม่ทันแล้วตอนนี้นะคะโอ้ยเต็มเต็มเลยนะคะมีกล้วยมีแตงโมแดงๆมีมันแก้วนะคะมีแตงกวากรอบๆนะคะอร่อยไม่รู้ ฟินๆเลยนะคะน้องตุ้มทองนะคะน้องตุ้มทองกี่ปีคะ15 ปี เมนโบ เมนเออ เมนเออ นี่นะคะน้องตุ้มทอง ชิวๆหวานๆเลยเอาอ้อยมาให้น้องเลยลูกมาเชือกละส่งมัดเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณป้ามนมากๆเลยนะคะ ที่ฝากผลไม้ส่งโต๊ะนะคะแล้วอ้อยอีกนะคะ4มัดนะคะ แม่จิ๋มก็จะแบ่งให้เชือกละ1โต๊ะนะคะผลไม้นะคะส่วนอ้อยจะแบ่งให้เชือกละ2มัดนะคะขอบพระคุณป้ามนมากๆเลยนะคะที่คิดถึงนะคะน้องๆนะคะอยู่ในป่าทั้ง2เชือกนะคะ เอามาทางนี้ก่อนลูกเอามา โอ้โหฟินใหญ่เลยนะคะ จับอ่อนๆหม้อไหมกรอบซ้ำๆอ่ะ
กรอบจับ อ้อยกรอบครับไปอ้อยกรอบละเอียด
โอเคอันนี้มัดแรกนะคะให้พี่บีทเอาไปวางให้น้องทางนู้นเลยลูกนู่นทางนู้นเลยทางกองหญ้าเลยลูก เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งมัดนะคะเหลืออีกหนึ่งมัดเป็นอ้อยกรอบอ้อยหวานนะคะมาจากร้อยเอ็ดนะคะมาไกลมากนะคะอ้อยมัดนี้นะคะเหลืออีกหนึ่งมัดนะคะเสริมให้เชือกละ2มัดนะคะ สาธุบุญครั้งนี้ด้วยนะคะกับป้ามนนะคะท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะเป็นแม่พระของชาวช้างนะคะหลายๆเชือกนะคะที่ท่านเมตตานะคะให้กับน้องๆช้างนะคะส่วนน้องสองเชือกก็เป็นช้างตกงานเพิ่งมากลับมาจากพัทยานะคะอาศัยอยู่ในป่านะคะยังไม่มีบ้านอยู่นะคะก็อาศัยชายคาร่มไม้นะคะเป็นที่บังแดดนะคะแต่หลบฝนไม่ได้นะคะฝนตกเปียกหมดเลยนะคะแต่บังแดดได้นะคะ โอ้โหอร่อยเลยนะคะน้องตุ้มทองนะคะกินชิวๆหวานๆเลยนะคะ วันนี้มีอาหารหลายชนิดนะคะผลไม้หวานๆอีกอ้อยหวานๆด้วยนะคะมัดที่สองนะคะมัดที่สองนะคะ สองมัดนะคะน้องตุ้มทองนะคะโอ้โหกินเลยลูกวันนี้อร่อยชิวๆหวานๆเลยนะคะอ้อยสองมัดเดี๋ยวเอาไปให้น้อง กองเงินด้วยลูกนี่นะคะอ้อยสองมัดนะคะอ้อยสองมัด น้องก็ทานผลไม้ไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่สนใจอ้อยนะคะเพราะว่ายังทานผลไม้อยู่นะคะยังทานผลไม้หวานๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟให้กองเงินด้วยลูกเอาอ้อยมาให้กองเงินด้วยนะคะ กราบขอบคุณในครั้งนี้นะคะป้ามนนะคะขอให้ท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะห่างไกลจากโควิดค่ะ มีแต่ความสุขนะคะความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกๆประการนะคะเงินไหลกองทองไหลมาเยอะๆนะคะรวยแล้วรวยอีกนะคะรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กอง มัดแรกนะคะโอ้ยอ้าวน้องกองเงินหันไปสนใจอ้อยแล้วนะคะตอนนี้ผลไม้ยังไม่หมดนะคะนางไปหันกินอ้อยกรอบๆก่อนเลยนะคะ โอ้โหกรอบมากเลยดูเสียงเคี้ยวนะคะกรอบจริงๆดูนะคะดูใบหูนะคะโบกสะบัดพัดไปพัดมาอย่างมีความสุขเลยนะคะ อร่อยใหญ่เลยนะคะแม่ขาโอ้ย เคี้ยวทั้งอ้อยเคี้ยวทั้งผลไม้แล้วตอนนี้นะคะ สองมัดนะคะโอเคค่ะโอ้โหจะกินอะไรดีเนาะนะคะน้องกองเงินวันนี้จะเลือกทานอะไรลูกเอาอ้อยไปด้วยผลไม้ไปด้วยนะคะโอ้โห ฟินๆเลยนะคะฟินๆเลยนางก็จะเคี้ยวช้าๆหน่อยนะคะ กินตามใจเลยลูกจะเอาอันไหนจะเอาไอ้กรอบๆหวานๆหรือว่าจะเอาผลไม้นะคะเอาเลยลูก คุณแม่นะคะแม่จิ๋มก็ยินดีอย่างมากเลยนะคะที่ได้มาเป็นสะพานบุญให้กับป้ามนในวันนี้นะคะเอามาเสิร์ฟถึงที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องนะคะโอ้โหดูเสียงเคี้ยวนะคะ เอามาเสิร์ฟถึงมือน้องทั้งสองเชือกแล้วนะคะ น้องกองเงินและน้องตุ้มทองนะคะ เสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โหอร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย ฟินๆเลยนะคะ สาธุบุญในครั้งนี้กับป้ามนด้วยนะคะ โดูนะคะนางอร่อยใหญ่เลยนะคะน้องกองเงินนะคะชื่อเพราะด้วยนะคะกองเงินกับตุ้มทองนะคะ ทางนู้นยังไม่สนใจนะคะยังไม่สนใจอ้อยนะคะยังกินผลไม้อยู่นะคะแต่ทางนี้ชิมรสชาติแล้วนะคะชิมรสชาติของอ้อยกรอบเราแล้วนะคะ ก็ให้น้องทานไปเรื่อยๆนะคะให้น้องทานไปเรื่อยๆนะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่แม่จิ๋มนะคะได้มาเป็นสะพานบุญให้กับน้องช้างตกงานทั้งสองเชือกที่อยู่ในป่าวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณแทนน้องๆนะคะทั้งสองเชือกด้วยนะคะ อร่อยเลยนะคะจากที่น้องได้กินแต่สับปะรดนะคะน้องก็จะได้เปลี่ยนอาหารบ้างนะคะ วันนี้รู้สึกว่าจะมีหญ้าด้วยแซมนะคะมีหญ้าแซมนะคะมีอ้อยนะคะมีผลไม้หวานๆนะคะที่แม่จิ๋มเอามาเสิร์ฟนะคะ สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ คือนางไปหยิบอีกแล้วนะคะอ้อยกรอบๆนะคะอ้อยกรอบๆจ้าโอ้หวานมากเลยนะคะเป็นอ้อยควันนะคะ โอ้โหดูเสียงเคี้ยวนะคะงับอร่อยเลยใหญ่โอ้โห โอ้โหดูทำหน้าฟินๆเลยนะคะฟินๆเลย โอ้โหกินไม่ถูกแล้วตอนนี้นะคะไม่รู้จะเลือกกินอ้อยกรอบอ้อยหวานหรือจะเลือกกินผลไม้ดีนะคะสลับหมุนเวียนกันไปนะคะทั้งอ้อยกรอบและผลไม้นะคะน้องกองเงินนะคะน้องกองเงิน ตุ้มทองไปถึงไหนแล้วตุ้มทอง ไกลหรือยังลูกไกลหรือยังไกลหมดหรือยังเอ่ยยังทานชิวๆโอ้โหมีเลือกกินด้วยนะคะมีเลือกกินแล้วตอนนี้นะคะ อร่อยไหมคะลูกอร่อยไหมเอ่ยอร่อยไหมคะ นางยังไม่หันไปสนใจกองอ้อยนะคะตอนนี้ยัง ตั้งหน้าตั้งตาทานผลไม้อยู่นะคะยังตั้งหน้าตั้งตาทานผลไม้อยู่นะคะ ขอให้ป้ามนนะคะ ที่ได้ทำบุญนะคะ กับน้องสัตว์ใหญ่นะคะทั้งสองเชือกวันนี้ก็ ขอให้ได้รับโชครางวัลใหญ่ๆ เช่นเดียวกันกับที่ทำบุญกับน้องช้างนะคะ พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ก็นะคะ ก็จะให้น้องทานไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับแม่จิมก็จะขอนะคะ จบคลิปนะคะ ป้อนผลไม้ให้กับน้องทั้งสองเชือกไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่ๆจ๋า จะทานอะไรลูกตอนนี้เลือกไม่ถูกแล้วนะคะ น้องตุ้มทองนะคะ อดิงสวัสดีเพ เตะนะคะ ขอบคุณค่ะก่อนลูก ขอบคุณป้ามนก่อนลูก ขอบคุณค่ะ เสียงยังไงเนาะ อยากฟังเสียงจังเลย ขอบคุณ โอ้ สวัสดีค่ะ ค่ะสวยๆ โอ้ย ไม่สนใจแล้ว สวยไม่เอาแล้ว ตอนนี้ขอกินก่อน เฮ้ย เสียงอยากได้ยินเสียงนะคะ ขอบคุณค่ะก่อนลูกค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอ้อีกด้วยเสียงนะคะ <laughs> มีเสียงเล็กๆนะคะ น่ารักจริงๆนะคะ ต้องไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีนะคะ